ครับกับสวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ เอ่อก็ที่ห่างเหินกันไปหลายวันเลยนะครับ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาผมก็ติดธุระนะครับ เลยไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง ก็วันนี้ก็พามาชมความงามของพลายอั่งเปานะครับ
ว่าง
พลายอั่งเปา เออช้างช้างตัวนี้กี่ปีนะพี่
อ๋อตัวนี้อยู่ที่ สามปีหกเดือนครับผม
สามปีหกเดือน
ที่เจ้าของเขาบอกมาน่าจะสามปีหกเดือนชื่อน้องอาเปาครับ เย้ เย้สวย เออครับผมครับ โอ้ตัวนี้เป็นช้างโชว์ของเราอีกเชือกหนึ่งนะครับ ก็นิสัยใจคอก็ใช้ได้ครับนิสัยดีครับบนสูง นี่งาก็เริ่มยาวแล้วเนาะ นี่งาใหญ่งาโตครับอนาคตก็ พ่อพันธุ์ได้เลยครับเพราะว่าน้องน้องเริ่มจะหัด ขึ้นตัวเมียเล่นแต่ว่าหยอกกันกับตัวเมียที่ว่าสวยครับ ตัวนี้ใช้ได้ งา สุดยอดครับตัวนี้งาใหญ่อนาคตงาโตนะครับตัวนี้ เป็นช้างที่ว่ามีคุณลักษณะดีครับผม เนื้อหนังใช้ได้ ตัวนี้สวย เจ้าของเขาไม่ขายครับตัวนี้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเขาชมนี่อนาคต เจ้าของช้างเป็นคนนางรองครับผมจังหวัดบุรีรัมย์เราครับ ตอนนี้ก็คือว่า
โทรศัพท์มันห่อนนะ
สวยครับ คุณลักษณะดีมามามานี่ มา
นี่ครับพลายอั่งเปานะครับ
มามาคือตัวนี้ รูปทรงนี้ครับเบนเบนเบน อันนี้ อ่าสวยครับสวยบนบน เออหางครับผม อันนี้หางหางเขาตัดไปทำแหวนแล้วนะครับ ทำอะไรทำแหวน
อันนี้ความสามารถของน้องเขาทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้หลายอย่างครับผม เล่นฮูลาฮุป เล่นยิมเต้นโชว์ได้ทุกทุกรูปแบบครับตัวนี้นั่ง ยกขายืนได้ทุกรูปแบบครับ อ่าฮะ นี่สวยครับตัวนี้สวย น้องพี่พี่ชายเขาขายไปภาคใต้ครับแต่ว่าพี่ชายเขาเป็น ช้างซีดอเนาะ นี่พี่ชายเขาจะจะโตกว่านี้เยอะแต่ตัวนี้ นี่ครับอวดงาเลยครับบนอ้าว อวดงาสวยครับตัวนี้อนาคต งาจะสวยมากครับอันนี้สามปีกว่าเนาะ สามปีครึ่ง ปีประมาณสัก ห้าปี จะมาชมผลงานงานของเขาจะจะสวยมากครับผมตัวนี้ ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ใช้ได้ครับ แต่เจ้าของเขาน่าจะไม่ขายครับผม ตัวนี้เพราะว่าเขาว่าจะเก็บไว้เพราะว่ามันจะ แม่เขาทับยังไม่ติดครับยังไม่มีลูกทับอีกหนึ่งครั้งครับ ทับไปเมื่อสองปีที่แล้วไม่ไม่ไม่มีผลงานครับ น้องเขาไม่มาก็เลยต้องทับใหม่ ครับพลายเบิร์ดของเราโถ่ยเฮ้ย ครับผม
แล้วก็คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องน้องพังไข่มุกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ